พระพุทธรูปลีลาลอยตัว นับเป็นงานสร้างสรรค์ประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของสุโขทัย เป็นการสร้างสรรค์พุทธศิลป์ตามคตินิยมเรื่อง มหาบุรุษลักษณะ ที่มีความงามตามอุดมคติ มีพลังแห่งความเมตตาและความสงบ พระพุทธรูปลีลาสำริดที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง เป็นพระพุทธรูปซึ่งย้ายมาจากวัดเบญจมบพิตรปีพุทธศักราช 2500 ซึ่งเดิมถูกนำไปจากเมืองเก่าสุโขทัย ลักษณะเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถเดิม บนแท่นบัวหงายทรงกลม รองรับด้วยฐานหน้ากระดานแปดเหลี่ยม พระบาทซ้ายกำลังก้าวไปข้างหน้า ยกส้นพระบาทขวาเล็กน้อย พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้น หันฝ่าพระหัตถ์ออกไปข้างหน้า ส่วนพระหัตถ์ขวาปล่อยขนานไปกับพระวรกาย จัดเป็นพระพุทธรูปสุโขทัยหมวดใหญ่ กำหนดอายุในพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 พระพุทธรูปลีลาลอยตัวสำริดตกแต่งด้วยการลงรักปิดทอง นับเป็นงานศิลปกรรมชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง ซึ่งแสดงถึงความชำนาญในการหล่อโลหะที่มีความชำนาญยิ่งในสมัยสุโขทัย การสร้างพระพุทธรูปลีลา มีความหมายตามพุทธประวัติตอนเด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากพระองค์ทรงเทศนาโปรดพระมารดา นอกจากนั้น พระพิมพ์ในอิริยาบถลีลาก็มีปรากฏในสุโขทัย มีทั้งที่ทำด้วยดินเผาและโลหะ เรียกกันโดยทั่วไปในวงการพระเครื่องว่า พระกำแพงเขย่ง